อ่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงรัฐบาลแล้วนะครับ ไม่เย็นเลยแอร์นี่ รัฐบาลงวดนี้เลขออกวันเสาร์นะครับ อ่ะเรามาเกริ่นก่อนงวดที่แล้วนะครับเลขรัฐบาลนะครับไปสัญจร เราชนะนะครับแล้วก็เราเสียดายสามตัวนะครับ แต่อันนี้นี่คืองวดที่แล้วนะครับ เราชนะเลิศที่จังหวัด หวยสัญจรที่สระบุรีเราชนะเลิศนะครับ เราได้หนึ่งเก้านะครับแล้วก็เม็ดเดียวแล้วก็เราก็เสียดายนะครับเราให้หนึ่งเจ็ดแปดนะครับมันออกเจ็ดมันออกสี่เจ็ดแปดนะครับก็ถือว่าเด้งบนล่างแล้วก็เข้าเก้าหนึ่งนะครับส่วนอันนี้เลขสี่ตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับขนลุกมากเลยคือแตกสามตัวแล้วก็เข้าทั้งสี่ตัวนะครับวันนี้ผมจะปล่อยเลขชุดนี้นะครับแล้วส่วนชุดเต็ม เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงว่าผมจะปล่อยวันไหนนะครับเพราะงวดนี้เลขออกวันเสาร์ฟังดีๆนะงวดนี้เลขออกวันเสาร์นะครับใช่ไหมออกวันเสาร์ น่าซีแมนคือซีแมน เลขออกวันเสาร์นะครับงวดนี้เลขออกวันเสาร์กับรางวัลหนึ่ง ฟังดีนะครับหนึ่ง หนึ่ง โอ้ยตกใจ <laughs> หนึ่ง เครื่องซักผ้าหนึ่งห้า แปด มาหนึ่งตัวนะครับเลขกำลังวันวันเสาร์นะครับหนึ่งห้าแปดมาหนึ่งตัวนะครับงวดที่แล้วใครถูกก็ดีใจด้วยอาทีนี้ จะบอกเลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะก่อนจะบอกเลขเด่นนะงวดนี้มีเลขอยู่ในใจชอบเหมือนกัน แต่ไม่เขียนคือผมผมไม่ไม่อยากให้แคปแล้วแล้วผมก็ไม่อยากใส่ชุดเพราะว่า เลขชอบหลบ <coughs> เพราะฉะนั้นผมจะพูดปากเปล่านะ ว่างวดนี้ผมชอบตัวไหนแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอานะครับเพราะเวลา คือผมสังเกตมาหลายงวดแล้ว เหมือนอย่างงวดที่แล้วเราให้สายด่วนนะคือผมเชื่อหลายๆคนก็ต้องกุมขมับเหมือนกันแต่ว่าถามว่ามีคนถูกสามตัวไหมก็มีนะครับแต่ว่าอย่างอย่างงวดที่แล้วนะอืม ผมนี่กุมขมับเลยเราซื้ออุตส่าห์ซื้อสี่เจ็ดเจ็ดคือมั่นใจมากคือมันเป็นเลขที่มันมาจากเซนส์นะครับมันมาจากเซนส์คือมันมาจากเซนส์ของมันแล้วทีเนี้ยคือแล้วบางคนก็คือมันเจ็บใจตรงไหนรู้ไหมคือผมให้ออมสินอ่ะสี่เจ็ดแปด แล้ว แล้วมันก็มาออกหวย แล้วมันก็มาออกรัฐบาลไทย ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วแต่มีแม่แม่คอมเมนต์ว่า เอาออมสินมาซื้อรัฐบาลซึ่งเหมือนมันกันเหมือนแบบไม่รู้อะบอกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวให้ดูครับลอตเตอรี่แล้วทีนี้ อันนี้คืองวดที่แล้วเห็นไหมคือผมมั่นใจว่าสี่เจ็ดเนี่ยแล้วผมสั่งอัดเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแล้วผมให้สี่เจ็ดเเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดมาจากไหนมันเป็นเลขที่มันเห็นเข้ามาในนิมิต <coughs> มันคือมันเข้ามาของมันเองนะครับมันจะมันจะมันจะเห็นมันจะเข้ามาของมันเองแล้วทีเนี้ย เสียดายแต่ถามว่ามีคนถูกไหมก็มีคนถูกนะเพราะว่าเอาไปซื้อขึ้นซื้อลงลดแต้มเพิ่มแต้มก็ได้อยู่นะครับแต่ว่า ผมซื้อโดนเลยสี่เจ็ดเจ็ด <laughs> พวกผมมักมักแหงอ่างวดนี้นะ แล้วก็นี่งวดที่แล้ว ให้ซื้อเบิ้ลเจ็ดเจ็ดมันออกเจ็ดแปด งวดนี้ลอตเตอรี่คือเลขที่ผมชอบนะงวดนี้ผมไปเปยก่อนนะ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูตามตรงตามศูนย์นะ แต่งวดนี้ เลขออกวันเสาร์ กำลังวันมีหนึ่งมีห้าแล้วก็มีแปดครับ ถ้าบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคนจะไปซื้อกันตึมเลยเชื่อไหม <coughs> แป๊บเด้อ อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับสวัสดีสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดคนดูใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า ปู่ให้รวยมาครับแล้วผมจะให้เลขเด่นสี่ตัว แคป แล้วจะให้ ผมจะบอกลอตเตอรี่ที่ผมซื้อนี่นี่นี่เออผมซื้อไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ถ่ายรูป แคปไว้ไปซื้อตามได้ เพราะ ช่วงนี้ถูกลอตเตอรี่บ่อยนะครับ เวลาซื้อหลายบ่ถือเวลาซื้อน้อยถือ <laughs> พิมพ์ปู่ให้รวยมาครับ แต่ว่า <coughs> สูตรคำนวณเดี๋ยวผมไปคำนวณก่อนนะ อ่ะให้ดูเลขอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่นะครับอ่ะขนมไทยงวดนี้วันออกวันเสาร์นะครับเลขเด่นมีศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้านะครับใครอยากจับวินก็จับเลยนะครับเผื่อจะแตกสามตัวเหมือนงวดที่แล้วนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้านะครับมาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์หวยออกวันเสาร์นะครับต่อไปจะให้ดูลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่งวดนี้นะคือไม่ได้คำนวณยังไม่ได้คำนวณยังไม่อะไรแต่งวดนี้นะครับ เลขที่ผมชอบนะอยากให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งแปดคือตอนเนี้ยมีบุญกฐินอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นบุญกฐินนะครับก็คือ วันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับที่ บ้านก้องอำเภอนายูงนะครับซึ่งผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วก็เข้าไปดูอยากร่วมบุญบัญชีเป็นบัญชีตัวนี้นะครับซึ่งจะมีหมอลำด้วยก็คือหมอลำคณะขวัญใจแฟนนะครับก็คือจะเป็นของของพี่แมนจักรพันธ์นะครับก็คือเล่นซอดแจ้งเลยนะครับใครที่อยู่อุดรหรืออยู่ใกล้เคียงอยากจะไปเจอกันวันที่สิบสองนะครับทอดวันที่สิบสามนะครับซึ่งป้ายมันมีผมมีให้ลงไว้ให้หมดแล้วนะครับนี่ไปดูได้เลยนะครับ ก็คือจะสร้าง ร่วมสร้างวิหารพระใหญ่แล้วก็สร้างศูนย์เด็กเล็กนะครับมันเยอะมิจฉาชีพนี่ แต่ว่างวดนี้ชอบหนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งแบบนะ มักแห่งงวดนี้นะแล้วก็ <coughs> ให้ดูลอตเตอรี่ อันนี้คือเป็นความชอบของผมซื่อๆเด้อ ผมจะให้ดูแค่ <laughs> เลขท้ายแล้วกัน เอามันจะเบิ้งสังใดล่ะวันนี้ <laughs> แป๊บเดียว อ่ะนี่ครับงวดนี้ลอตเตอรี่ครับ งวดนี้ลอตเตอรี่นะหนึ่งแปดนะครับอย่างที่ผมบอกหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับ หนึ่งแปดหนึ่งห้าเก้าห้านะครับที่ผมซื้อไว้ผมซื้อไว้แค่นี้นะครับหนึ่งแปดหนึ่งห้าเก้าห้านะครับซื้อไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใครอยากจะซื้อไว้ก็ซื้อไว้เอาเอาไว้ลุ้นนะครับก็คือเก้าแปดแล้วก็แปดเก้านะครับ โอเควันนี้ผมขอให้แม่ๆทุกท่านโชคดีใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะครับใครอยากไปร่วมบุญก็วางแผนนะครับยังเหลืออีกหลายเดือนอยู่นะครับก็เดือนวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับผมจะเป็นเจ้าภาพ ตอนนี้ <laughs> ยังยังไม่รู้จะต้องขึ้นบนเวทีด้วยนะครับไม่รู้ซิว่าจังไหน <laughs> อายคือกันไหมเวทีใหญ่นะเวทีหมอลำนะ <laughs> ไม่รู้ซิว่าจังไหนโอเคนะครับไผมากระซื้อไผบ่มากระตามงวดเมื่อนี้ขอ ให้ปังๆเด้องวดนี้นะสีมงคลคือสีนี่แหละสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าหวยออกวันเสาร์กำลังวันมีหนึ่งหาแปดนะครับเลขเด่นสี่โตมาโตหนึ่งมีศูนย์เก้าหนึ่งหาไผมากระซื้อเด้องวดนี้ ซ้ำนี่ละขอให้โชคดีเด้อมันๆแล้วก็ขอบคุณคนที่ ซี เอฟ สินค้าทุกรายการเด้อไผเบิ้งบ่ทันก็เบิ้งย้อนหลังได้เมื่อนี้ขอให้ ปังๆโชคดี